กินตำเด้อพี่น้องกินตำเด้อตำหมักหุ่งใส่กุ้งสดนี่นี่พี่น้องใส่ปลาหมึกปลาหมึกน้อย หมึกไข่น้อยใส่กุ้งสดแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อืม จั่วจั่วจั่วยามตอนเที่ยงเที่ยงสีบ่ายๆน้อยหนึ่ง ชิมรสชาติพี่น้องชิมรสชาติ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืมพี่น้องเอ้ยเต็มโคกเอาแต่ชื่อพุ่นนะ อืม อืมพอพอบัดนี้พอพอแซ่บแซ่บ พอแล้วลูกเอ้ย รสชาติโอเคเรียบร้อย มาบัดนี้ อืมบ่ล้นถาดบ่บัดนี้ ล้นคักคัก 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 โอเคค่ะ โดยโดย กินตำบักหุ่งตำบักหุ่งนำกันเด้อเอิ้นละแม่ลูกเอิ้น เอฟ ซี ละแม่ โอเคไปน้ำไปกินนำกันเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อ มื้อนี้สิพามากินตำหมักหุ่งใส่กุ้งสดมีผักขางามๆมาคุยพี่น้องคุ้ยคำใหญ่ๆตำเฮาก็ใส่ปลาหมึกน้อยหนึ่งกุ้งสดน้อยหนึ่งมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ ข้าวนำกันเด้อมาทุกผู้ทุกคน ฮะลุยบัดนี้
มันบ่ให้เข้า เฮ้ย
คำแรกแหกมาน เอาผักขาคำใหญ่ๆกัน
เอ้าไปชื่อของแกมาเลย
ฮะ เอ้ามาน้อย
มันมาตลอด
มามา
หืม
มือง่ายต้องตามเถื่อแล้ว
มันมามื้อหนึ่งสองสามเทื่อ
มาสองจำเถื่อแหละ ตอนกุ้ง
มาไป
ตอนกุ้งตอนตำบักหุ่ง
มาอีก บางเช้านี่ แต่เจ้าของมันมา ลูก
บอกว่าเสียแล้วเด้อ
อืม
มันเห็นมันได้แต่ยิ้มใส่
เจ้าก็ชิมมาพี่น้อยนึงเหรอ
มันบ่กล้ามา เอาบ่มา มันโตเลย
มื่นตายพุ่นละ
ดูมือเลยเนาะ
เบิ้งเบิ้งสิลองอุ้มเบิ้ง
เออคน
เอาแขนสองอุ้ม
แล้วตัดคน
<laughs> มันบายอุ้ม
ตรงตัดทั้งหลายเจ้าหลาม
กินเลยแต่ข้าวกล้องน้ำ
มองตามันเป็นชื่อมันเย็นบน
ยอดผักขางามๆพี่น้องเอ้ยงามก็งามแท้ๆ
อืม
ไหลม้าไหลผู้ลังคนไหลอุ้มมาหน่อย
งานมากับการเมืองหุ่นเลย ที่นั่งมาไปเราก็
หน่อยอู้
มันแตกกับพูดเอ้าเอาแต่ตัวอ่อนมัน
ใหญ่น้อย
แล้วก็เสกบ้านเฮาด้วยเนาะ
เบิดมื้อ
<laughs>
บ่เห็น พู้น
ไหลมาหน่อย
ทำงาน
อืม
ดูดิ เมื่อแล้ว <coughs> ได้แนวกิน ครับหมดเมื่อ
กินแล้ว
กิน
อ้าวตัวเอาตำหุ่งมันกิน
<coughs> มันบอกกินแต่บางหงนะลูก
มันบ่คือลีโอใด
โอ้ครบเครื่องเลยแกงหน่อไม้ก็ได้
คือมาอะไรล่ะคือมา
อืมผักอันนี้หอมผักอันนี้หอมกลุ่มเลยค่ะแซ่บเลยอืมมันบ่ถนัด
มันแห้ง
เฮ้ยจับ
กุ้งตัวใหญ่ๆอืมเอายังลูกเผ็ดเด้อระวังเผ็ดนุ่มมันแบบกินบ่ได้กินแล้วปวดหัวเลยกินมันแห้ง
น้ำอย่างเดียวอื้อโป๊ะโป๊ะไปแท้เลย
หาติบข้าว
โอ้โหโอ้โห
ตำเมียงหัวสิไข่เลยเนาะ <laughs> ภาพนุ่ม
อืม
แพ้ไปแล้วเมื่อแหละ
ง่ายอย่างเดียว
ใส่ลูกไปทางไหนแหละหืม
เนี่ยเจอก็มา
กุ้งจะจักโตจะสิบปลายตัวจักเลย
เห็นบ่ มันแปลง
ฝนมื้อนี้หมองลิ้นเบิดมือก็มีเลย
ฝนตกแล้วบอกข้อยเด้อเบิ่งเรื่อง
ยังลูกปลาโต ตำบักหุ่งเผ็ดบ่ลูกสบายดีดุสบายดีงามๆเด้อลูก อ้าพี่โต
ไปไปดิ
เป็นหวัดก็เป็นหวัด
ไอ้นี่นั่งละ
อ้าว ไปหายังอยากขาวกล้องอยู่ดูจ้าด้วยลูก อืม ยังยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าฮะมาแล้วมาแล้ว
เบิดแล้ว
อุ้มดูอุ้มได้บ่ ฮึด อุ้มมาโชว์กล้องพี่ลูก โอ้เอามันบ่ทัน ไล่อุ้มมาหน่อย ไล่ไปไล่มาอุ้มบ่ได้ก็สิหายแหละ
อย่าท้ออย่าท้อ
อุ้มบ่ได้ดอกมันละแห้งแท้
ตั้งเพชรทั้งมือ
ๆนั่นเริ่มมีเสียงนั่น <laughs> อืม
อืม
ลุงก๊อฟ
ดีใจเลย
ที่ไหน นี่ รูปมากระโตมานี่แน่ไปแบบอะไรมากสิ
หายแล้วมัน มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ บ่แพ้มันคักๆ มาพี่มาพี่มาพี่ฮึดได้แล้ว จ้ะอันนี้มาอีก บ่แพ้ฮึดมาพี่ลูก จะเอ ว้าว <laughs> ได้แล้ววันนี้ยูโตแล้ว <laughs> แพงบ่แพงบ่ลูก เซ็ก
ไปเลยวันนี้
<laughs> ได้อุ้มน้อยหนึ่งก็มีแฮง
เอา
เป็นไรบัด กินไปกินมาก็คืออิ่มเนาะ
มันมันมัน
อิ่มแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ไปก่อน ใจละลาย